นะครับ วันนี้มาสาธิตนะครับ การประกอบหัวลากนะครับ กับวีลแชร์นะครับ เริ่มจากนะครับปลดล็อกนะครับ ที่ตัวสวิตช์นะครับปลดล็อกแขนนะครับสองข้างนะครับ เพื่อให้ปรับขึ้นมาใส่กับวีลแชร์เราได้นะครับ แล้วก็นะครับ จับตัวล็อกนะครับ ใส่ทีละข้างนะครับสองข้างนะครับ ใส่สองข้างพร้อมๆกันนะครับ แล้วก็มาปลดสวิตช์สีดำอีกครั้งหนึ่งนะครับ กลับไปทางตรงข้ามกันแล้วก็ยกคอขึ้นนะครับ มันจะดังแก๊กๆสองรอบนะครับ แล้วก็หมุนคอหมุนล็อกคอนะครับ เพื่อล็อกสวิตช์นะครับ แล้วก็เปิดสวิตช์นะครับ จะมีสวิตช์ทำงานนะครับ ตรงจอ แอล อี ดี นะครับ กดปุ่มกลางนะครับ แล้วไฟก็จะติดนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ข้อสำคัญอย่าลืมปลดล็อกวีลแชร์นะครับ ขี่ได้เลยนะครับตัวนี้อ่าทีนี้ช่างป๊อปลองถอดนะครับ ลองถอดให้ดูเลยนะครับ วิธีถอดนะครับอันดับแรกนะครับ ก็ทำตรงข้ามเลยครับ คลายล็อกคอนะครับ คลายล็อกคอนะครับ โยกคอขึ้นนะครับ แล้วก็กดสวิตช์นะครับ กดสวิตช์ตรงมือนะครับ ตรงนี้นะครับ กดสวิตช์ตรงนี้ลงนะครับ แค่นี้นะครับ ก็ตั้งแล้วนะครับ ถอดออกทั้งสองข้างนะครับ ครับ เรียบร้อยครับ